ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Zontes ในการกลับมาทำตลาดเมืองไทยอีกครั้ง ล่าสุดมีกระแสข่าวยืนยันเข้ามาครับว่า Zontes จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงกลางเดือนมิถุนายนในอีกไม่กี่วันที่จะมาถึงครับ ส่วนจะเป็นวันที่เท่าไหร่หรืออย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปครับ ในช่วงที่ผ่านมาผมได้มีการเจาะลึกรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ของ Zontes ห้าศูนย์หนึ่ง จี Adventure Touring ก็มีคุณผู้ชมหลายท่านสงสัยครับว่า การบรรจุเทคโนโลยีล้ำสมัย ที่บอกว่าหน้าจอ ที เอฟ ที สามารถเล่น ยูทูบ ได้จริงหรือไม่ ยืนยันกับคุณผู้ชมนะครับว่า หน้าจอ ที เอฟ ที ของ ห้าศูนย์หนึ่ง จี สามารถเชื่อมต่อกับมือถือ ดูหนังฟังเพลงได้ ซึ่งผู้ขับขี่สามารถเปิด ยูทูบ ได้เลยครับ นอกจากนี้แล้วยังแสดงผล Google Map แบบเต็มหน้าจอ แม้ว่าในคลิปวิดีโอทีเซอร์ที่ดูอยู่ในขณะนี้จะไม่มีการโชว์ภาพ ยูทูบ หรือ Google Map แต่จากข้อมูลทางเทคนิคนั้นบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า มันใช้งานได้จริงครับ นอกจากนี้แล้วกุญแจเป็นแบบ smart key ที่ไม่มีสวิตช์กุญแจแบบเตาแก๊สอีกต่อไปแล้ว โดยตัวกุญแจ smart key เราสามารถพกใส่กระเป๋ากางเกง หรือสวมใส่กับสายรัดข้อมือ คล้ายๆกับเป็นนาฬิกาก็ได้ โดยผู้ขับขี่สามารถล็อกคอและปลดล็อกคอ ผ่านหน้าจอมือถือได้ในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน สำคัญที่สุดก็คือมีการออกแบบติดตั้งกล้องหน้ากล้องหลัง สามารถเลือกถ่ายภาพข้างหน้าข้างหลัง บันทึกภาพเก็บไว้ได้ นี่คือเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่มีการบรรจุไว้ใน ห้าศูนย์หนึ่ง จี คันนี้ครับสำหรับการเปิดตัว Big Scooter สองรุ่นแรกในช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่จะมาถึง หนึ่งในนั้นก็คือรุ่น สามห้าศูนย์ อี ในสไตล์ touring ที่มีมิติตัวรถขนาดใหญ่ เครื่องยนต์สูบเดียว Single Overhead Camshaft สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริง สามร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ให้กำลังสูงสุด สามสิบหกจุดเจ็ด แรงม้า ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามสิบแปด นิวตันเมตร ที่ หกพัน รอบต่อนาที มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาครับว่า top speed ที่ทำได้อยู่ที่เท่าไหร่ จากการตรวจสอบผู้ใช้มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ในต่างประเทศ ก็มีการทดสอบวิ่งความเร็วสูงสุดกัน มันสามารถทำได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ย้ำนะครับว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และถ้าวิ่งลงเนิน วิ่งลงเขา จะไปได้ไกลถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวครับ มีหลายท่านสงสัยครับว่า ไฟ DRL ของรุ่นนี้ ที่เป็นแถบแสงสีน้ำเงิน ด้านหน้าตัวรถ เมื่อนำมาใช้งานจริง จะถูกตำรวจจับหรือไม่ เพราะว่ากฎหมายระบุไว้ชัดเจนว่า ไฟหน้าต้องมีสีขาว หรือสีเหลืองอ่อนเท่านั้น แต่กรณีของ Zontes สามห้าศูนย์ อี ไฟ DRL ด้านหน้าจะเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งตรงจุดนี้ผมได้มีการหาข้อมูลเพิ่มเติมครับ ก็ปรากฏว่าไฟ DRL สีน้ำเงินที่เราเห็นนั้น มันสามารถปรับแสงสีได้ตามต้องการครับ โดยการโหลดแอปพลิเคชัน ลงในโทรศัพท์มือถือ ผู้ขับขี่จะสามารถเปลี่ยนแสงไฟ DRL ได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ผสมสีทุกสีได้อย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งจะเป็นลูกเล่นใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนก็ว่าได้ คงต้องรอรถตัวจริงเปิดตัวมาแล้ว ไปทดลองดูครับว่าการปรับแสงของ DRL นั้นทำได้อย่างไร เพราะดูจากคลิปวิดีโอของผู้ใช้งานจริงในต่างประเทศ ก็มีการปรับโชว์ให้ดูครับ ในส่วนของไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Projector จำนวน หก ดวงด้วยกัน ต้องถือว่าใส่มาให้แบบเต็มที่ มีบางท่านสอบถามถึงการ์ดแฮนด์ว่าเป็นอุปกรณ์เสริมหรืออุปกรณ์ติดรถ ซึ่งตรงจุดนี้ยังไม่ทราบชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่าการ์ดแฮนด์นั้นจะติดมากับรถหรือว่าเป็นอุปกรณ์เสริม แต่จากการตรวจสอบคลิปวิดีโอของผู้ใช้งานทั่วไปในต่างประเทศ ก็เห็นว่าทุกคันมีการ์ดแฮนด์ติดมากับรถ เป็นไปได้ครับว่ามันจะเป็นอุปกรณ์ติดรถครับ สำหรับกุญแจ smart key ของ สามห้าศูนย์ อี ไม่มีสวิตช์เตาแก๊สเช่นเดียวกับ ห้าศูนย์หนึ่ง จี นะครับ มันสามารถล็อกคอ ปลดล็อกคอได้ผ่านทางโทรศัพท์มือถือ และสามารถสวมเป็นกำไลข้อมือ หรือใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงก็ได้ สำหรับอัตราความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงทำได้ ยี่สิบแปดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร ตามมาตรฐานของ ดับเบิลยู เอ็ม ที ซี มี สอง โหมดขับขี่ ก็คือโหมด Comfort และโหมด Sport มี Traction Control System เป็นมาตรฐานติดรถ และจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ การเร่งแซงฉุกเฉิน เมื่อผู้ขับขี่บิดมาถึง เจ็ดพัน รอบต่อนาที จะเปลี่ยนเป็นโหมด S หรือโหมดสปอร์ตให้โดยอัตโนมัติ เพื่อช่วยให้การเร่งแซงนั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วทันใจครับ อย่างไรก็ตาม Heat Grip ที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานติดรถ เมื่อมาถึงเมืองไทยแล้วจะมีหรือไม่ยังไม่สามารถทราบได้ในขณะนี้ และจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ การติดตั้งระบบตรวจสอบแรงดันลมยางอัตโนมัติ โดยใช้ชิปจากประเทศเยอรมนี ที่ทาง Zontes มีการยืนยันด้วยความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง มันให้ความแม่นยำสูงในการตรวจวัดลมยางทั้งหน้าและหลัง ถ้าลมยางอ่อนเกินไป แข็งเกินไป จะมีสัญญาณเตือนที่หน้าจอเรือนไมล์ หรือในกรณีที่ผิวยางเกิดความร้อนจัด ก็จะมีการเตือนให้ทราบที่หน้าจอเรือนไมล์ครับ เป็นการป้องกันการระเบิดของยางในขณะขับขี่ หรือแม้แต่ยางรั่ว ก็จะมีการเตือนด้วยเช่นกัน มาดูกันครับว่าการเปิดตัวของ Zontes ในช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่จะมาถึงจะเป็นวันที่เท่าไหร่ อีกไม่นานคงได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ